ที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังในรอบนี้นะครับ ไม่ว่าท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้น ผู้อำนวยการกองคลังในระดับกลาง แล้วก็ผู้อำนวยการกองคลังในระดับสูง การสรรหาในครั้งนี้จะเป็นการสรรหาด้วยวิธีการคัดเลือก การคัดเลือกในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังจะใช้วิธีการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง สมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเนี่ยตามที่ประกาศในประกาศรับสมัครเขาก็บอกไว้ชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่าท่านจะต้องเข้ารับการทดสอบสมรรถนะหนึ่งในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง สอง ในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ สาม ในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน สี่ ในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ โดยมีระดับของสมรรถนะตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งระบุเอาไว้ชัดเจนแบบนี้ครับว่าท่านที่จะสอบในระดับต้น ท่านที่จะเป็นผู้อำนวยการกองคลังในระดับต้นเนี่ยท่านจะต้องแสดงออกของสี่สมรรถนะในระดับที่หนึ่ง ท่านที่จะสอบในระดับกลาง ท่านจะต้องแสดงสมรรถนะในระดับที่สอง ท่านที่จะสอบในระดับสูง ท่านจะต้องแสดงสมรรถนะในระดับที่สาม คำว่าการทดสอบสมรรถนะ ท่านจะต้องไปเริ่มต้นทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการทดสอบสมรรถนะเนี่ยคืออะไร การทดสอบสมรรถนะนะครับเป็นการทดสอบถึงขีดความสามารถในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ที่จะเป็นตัวบ่งชี้เห็นว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ท่านมีสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำ ท่านมีสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน แล้วก็มีสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการคิดในเชิงกลยุทธ์ พี่วุฒิเพื่อนนำพาท่านมาดูตัวอย่างที่เป็นแนวข้อสอบในการทดสอบสมรรถนะ <coughs> ทางการบริหารในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังนะครับ ตัวอย่างสมมติว่าท่านไปเจอคำถามนี้ครับ มีข้อร้องเรียนจากประชาชนว่าอาจมีการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใส ควรทำอย่างไร สิ่งแรกนะครับ ท่านจะต้องไปดูคำถามให้ดีครับว่าคำถามเนี่ย เขาถามเพื่อที่จะให้ท่าน ใช้ทักษะ อย่างไรในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในข้อนี้ มีข้อร้องเรียนจากประชาชน เมื่อมีข้อร้องเรียน คีย์หนึ่งที่ต้องคิดไปต่อได้เลยครับว่า เมื่อมีข้อร้องเรียนเนี่ยท่านจะต้อง ตอบ กลับผู้ร้องเรียนภายในกี่วัน เรามีแนวทางมีระเบียบมีข้อกฎหมายที่ระบุชัดเจนว่าเมื่อมีข้อร้องเรียนแล้วจะต้องตอบผู้ร้องเรียนกลับภายในกี่วัน ข้อร้องเรียนนี้นะครับเป็นข้อร้องเรียนบอกว่าอาจมีการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใส อาจมีการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่โปร่งใส ไม่โปร่งใสยังไง ก็ไม่รู้แหละ ว่า คำว่าไม่โปร่งใสเนี่ย มันก็อาจจะมีบางอย่างที่ประชาชนเขาเห็น ว่าคุณภาพหรือความคุ้มค่า อย่างไร ตัวเลือกที่หนึ่งครับ ชี้แจงว่าทุกอย่างทำตามระเบียบ จึงไม่จำเป็นต้องให้ข้อมูลมาก ตัวเลือกที่สองว่าจัดเวทีชี้แจงเพื่อที่จะ เปิดข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมด ในรูปแบบที่อ่านง่าย แล้วก็เชิญประชาชนร่วมตรวจสอบ ตัวเลือกที่สามปล่อยให้หน่วยงาน ปล่อยให้หน่วยเหนือชี้แจงแทน ตัวเลือกที่สี่ แจ้งประชาชนว่าข้อร้องเรียนทำให้งานล่าช้า ขอให้ระงับเรื่อง ก่อนเลือกตั้ง ในข้อนี้นะครับ วิธีการคิดเนี่ย ท่านจะต้อง แสดงให้เห็นถึง การทำงานที่เป็นการทำงาน โปร่งใสในเชิงรุก เปิดพื้นที่ให้มีการตรวจสอบครับ ท่านจะต้องฝึกให้ทีมนั้นมีการทำงานที่โปร่งใส ความเป็นผู้นำเนี่ยจะต้องกล้าที่จะเปิดเผยนะ แล้วทำยังไง ในข้อนี้นะครับ ถ้าเอา สมรรถนะในเรื่องของการคิด ในเชิง กลยุทธ์ มาวิเคราะห์หาคำตอบในข้อที่เก้าเนี่ย ท่านต้องโปร่งใสและต้องเป็นการโปร่งใสในเชิงรุก โปร่งใสในเชิงรุก ก็คือ คำว่าโปร่งใสในเชิงรุกเนี่ยก็คือจะต้องลดความเสี่ยงขององค์กรที่จะสร้างความเชื่อมั่นอย่างยั่งยืน ต้องเปิดข้อมูลในเชิงรุก เขาเปิดข้อมูลในเชิงรุกเนี่ยบางเรื่องบางอย่างไม่ต้องรอให้คนมาขอท่านคือทำขั้นตอนให้มันโปร่งใส ประการที่สองครับ จะเอา ในเรื่องของสมรรถนะความสามารถในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง คำว่าผู้นำในการเปลี่ยนแปลงถ้าต้องเปิดพื้นที่ ร่วมในการตรวจสอบ ต้องกล้ายอมรับที่สิ่งใหม่ นั่นคือสร้าง ค่านิยมที่โปร่งใส มีส่วนร่วม เปิดพื้นที่ให้ตรวจสอบ ในเรื่องของสมรรถนะความสามารถในการพัฒนาคนในข้อนี้ ท่านจะต้อง ฝึกให้ทีมเนี่ยโปร่งใสครับ ไม่เทาๆ ไม่เทา ไม่ดำ ต้องเคลียร์ชัดทุกประเด็น สมรรถนะในเรื่องของ ความเป็นผู้นำในข้อนี้นะครับ ท่านจะต้องรับผิดชอบ กล้าเปิดเผยครับ ผู้นำเนี่ยจะต้องรับผิดชอบแล้วก็เปิดเผยข้อมูล ไม่หลบเลี่ยง นั่นคืออธิบายมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า สิ่งที่เป็น คีย์สำคัญที่ทำให้ท่านนำไปวิเคราะห์ในการเลือกคำตอบในห้องสอบในข้อนี้ ว่าเราจะต้องมี หลัก โปร่งใสเชิงรุก โปร่งใสเชิงรุกก็คือเปิดเผยโดยที่ไม่ต้องร้องขอ เปิดพื้นที่ในการตรวจสอบ ฝึกทีมให้โปร่งใสครับเป็นเรื่องของความสามารถในการพัฒนาคน แล้วก็ผู้นำจะต้องกล้าที่จะเปิดเผย อธิบายตรงนี้แล้วท่านมีคำตอบแล้วล่ะ เห็นคำตอบแล้วใช่ไหมครับท่านที่กำลังรับชมสดอยู่ในขณะนี้ท่านพิมพ์เก้า backslash ช้อยที่ท่าน เลือกส่งกลับมาในช่องแชทได้นะครับซึ่งเป็น ซึ่งเป็น วิธีการที่พี่วุฒิและเพื่อนใช้ในการเรียนรู้ออนไลน์ เต็มรูปแบบในห้องเรียนออนไลน์ นะคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ยท่านก็จะเห็นถึง หลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์หลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ วิธีในการ ตัดสินใจในการเลือกคำตอบว่าท่านจะต้องตัดสินใจในการเลือกคำตอบอย่างไร ครับก็จะเป็นเป็นเป็น เป็นวิธีการที่พัฒนาศักยภาพที่มีอยู่ในตัวตนของท่านให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ต่อมาครับ ในข้อ ที่เก้าเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับ อันนี้เป็นข้อที่เจ็ด นะครับข้อที่เจ็ด ในข้อที่เจ็ดครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับ สถานการณ์ที่เป็นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน งบประมาณในการจัดซื้อหีบบัตรแล้วก็อุปกรณ์ไม่เพียงพอ แต่ก็ยังมีอุปกรณ์เก่าที่พอใช้งานได้บางส่วน ท่านควรเลือกแนวทางใด ในในในการ เตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าท่านรู้หลักในการคิดรู้หลักในการวิเคราะห์รู้คำอธิบายของสมรรถนะ รู้ระดับว่า ท่านจะสอบสมรรถนะเนี่ยท่านต้องตอบในระดับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า แต่เวลาไปทำข้อสอบในห้องสอบจริงข้อสอบไม่ได้บอกว่านี่คือคำถามในระดับที่หนึ่งนี่คือคำถามระดับที่สองคำถามระดับที่สามคำถามระดับที่สี่เขาไม่ได้แยกให้ แต่ท่านต้องเลือกตัวเลือกที่ แสดงให้เห็นถึง ทิศทางของการมีพฤติกรรมก็เป็นพฤติกรรมของการทดสอบ สมรรถนะ มีการแสดงให้เห็นถึงว่าท่านมีสมรรถนะ อย่างในข้อนี้นะครับ <coughs> ก็มีการ วัดถึงการแก้ไขปัญหา กรณีที่ งบประมาณไม่เพียงพอ งบประมาณไม่เพียงพอ ในการจัดซื้อหีบบัตรแล้วก็อุปกรณ์ แต่ยังมีงบประมาณเก่ายังมีอุปกรณ์เก่าพอที่จะใช้งานได้ในบางส่วน ท่านจะทำยังไง หนึ่ง ใช้อุปกรณ์เก่าทั้งหมดเพื่อประหยัด สอง จัดซื้อใหม่ทั้งหมดเพื่อความสมบูรณ์ สาม ประเมินสภาพอุปกรณ์แบบ risk level ก็คือผสมผสานใหม่เก่า risk คือมีความเสี่ยง ระดับของความเสี่ยง ก็คืออันไหนที่ใช้ได้ก็ใช้อันไหนที่ใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช้ ให้หน่วยงานที่มีความเสี่ยงสูงใช้ในอุปกรณ์ใหม่ หรือให้เจ้าที่ซ่อมบำรุงอุปกรณ์เก่า ใช้งานเองทั้งหมดเพื่อประหยัดงบ ในข้อนี้ ในห้องเรียนออนไลน์พี่ก็จะอธิบายให้เห็นถึง หลักในการ ในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบว่าเอ๊ะเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่ บ่งบอกว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์เนี่ย จะต้องไม่เลือกสุดโต่งแต่ต้องบริหารทรัพยากรจำกัดให้เกิด ผลลัพธ์สูงสุด จะต้องปรับระบบจัดสรรให้เหมาะสมกับบริบท ลดภาระของเจ้าหน้าที่ไม่โยนงาน ไม่โยนภาระไปให้คนอื่น ตัดสินใจบนบนพื้นฐานของความเสี่ยง ก็จะมีสูตรในการจำง่ายๆนะครับ ประเมินจัดลำดับผสมผสานใช้งานอย่างปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นเป็นวิธีการที่เป็นวิธีคิด ที่ พี่วุฒิและเพื่อนอธิบายในห้องในห้องเรียนออนไลน์ ที่จะให้เกิดความเข้าใจในเรื่องนี้ มากยิ่งขึ้นนะครับ การประเมินถึงระดับของความเสี่ยง ในข้อนี้นะ การจัดระดับพื้นที่ ว่าพื้นที่ไหนที่ใช้อุปกรณ์ ที่มันมันมันต้องเป็นของใหม่ทั้งหมด หรือพื้นที่ไหนที่เราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่มัน เอาของเดิมมาใช้ต่อได้ก็คือมีงานมีเริ่มประเมินความเสี่ยงก่อน แล้วก็ใช้ทรัพยากรแบบแบบผสมผสานให้เกิดความคุ้มค่านะครับ นี่ก็เป็นเป็นเป็นหลักในการคิด ซึ่งในแต่ละข้อของการทดสอบสมรรถนะเนี่ยก็จะมีหลักในการคิด ต่างกัน มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จในการตัดสินใจเลือกคำตอบว่าท่านไปเจอข้อสอบ ข้อนี้แล้วท่านจะต้องเอาสูตรนี้ไปใช้เพียงแค่ สูตรใดสูตรหนึ่ง มันจะเกิดการ ปรับปรุงพัฒนาให้เกิดการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงที่ท่านจะต้องไปไปตัดสินใจในการเลือกคำตอบในในห้องสอบ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ <coughs> ผู้ตรวจสอบภายในแจ้งว่าบางขั้นตอนในการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยล่าช้าและอาจทำให้แผนงานเนี่ยสะดุด ท่าน จะทำอย่างไร หนึ่ง กดดันตรวจสอบภายในให้ลดขั้นตอน เพราะ ภารกิจเร่งด่วน ท่านไปกดดันกันเอง สอง ประสานจัดประชุมร่วมเพื่อออกแบบขั้นตอนเร่งด่วนเร่งรัดนะครับเพื่อยังคงความโปร่งใสตามระเบียบ สาม ดำเนินการล่วงหน้า โดยที่ยังไม่รอยังไม่รออนุมัติ เพื่อให้งานเดิน ทันเวลา หรือ สี่ ขอให้ผู้ตรวจสอบภายในเนี่ยทำหนังสือ อนุญาต ให้ใช้อำนาจวิธีพิเศษ ซึ่งข้อนี้นะครับมันต้องมีหลักในการคิดว่า งานเร่งแต่ไม่เสี่ยงต่อการผิดระเบียบ ซึ่งบ่งบอกถึงการเป็นผู้ที่มีสมรรถนะเรื่องของการคิดในเชิงกลยุทธ์ สร้างระบบที่เร็วโดยที่ยังโปร่งใส นะทำการร่วมกันปรับขั้นตอนไหมหรือว่าสร้างความเข้าใจร่วมระหว่างหน่วยงานปฏิบัติกับหน่วยงานตรวจสอบภายในประสานประชุมร่วมแก้ปัญหาร่วม หรือไม่บิดเบือนกฎหมายไม่ทำลัดขั้นตอนโปร่งใสถูกต้อง รับผิดชอบ โดยมีหลัก อาร์ อาร์ พี นะ อาร์ อาร์ พี คือเร็วร่วมโปร่งใสเร็วก็คือต้องแก้ไขปัญหาการล่าช้า ร่วมก็คือประชุมออกแบบร่วมกับหน่วยงานตรวจสอบ โปร่งใสก็คือไม่ลัด ไม่เสี่ยงผิดระเบียบ นี่นี่ก็เป็นเป็นเป็นวิธีการที่ ฝึกฝนในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในการเตรียมตัวที่จะเข้าการทดสอบสมรรถนะ ซึ่งท่านที่ มีเวลาในการเตรียมตัวสอบน้อย ต้องการให้เกิดความสำเร็จในการสอบในรอบนี้ มีเวลาที่ ในการเตรียมตัวสอบเนี่ย ว่า มีเวลา ไม่ไม่ใช่เวลาไม่ใช่เวลากลางวันไม่ใช่เวลาที่ เวลาทำงาน อพอท่านเลิกงานกลับมา หรือท่านมีเวลาในวันหยุดแต่ก็ต้องมี ภาระหลายอย่างที่ต้องทำ ในครอบครัวในบ้านของท่าน ไม่ว่าจะทำกิจวัตรประจำวันดูแลบุคคลในครอบครัว ท่านสามารถที่จะ เรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ท่านสามารถที่จะชมสดในทุกๆวันลิงก์ลับกลุ่มปิด YouTube ไม่เป็นสาธารณะ ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบ ตื่นเช้ามาท่านสามารถที่จะฟังย้อนหลังได้ ท่านสามารถที่จะ รับชมสดได้แต่ท่านไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในตำแหน่งระดับสังกัด ของท่าน ในกลุ่มลงทะเบียนก็คือพี่จะแยกแยกเลยว่าท่านท่านสอบในตำแหน่งผู้ผู้อำนวยการกองคลังในระดับกลาง อบต.ก็จะมีกลุ่มของผู้อำนวยการกองคลังอบต.ผู้อำนวยการกองคลังของเทศบาลระดับกลางก็จะแยกไปเป็นกลุ่มของผู้อำนวยการกองคลังของเทศบาล ก็จะแยกในแต่ละกลุ่มของอบจ.ก็แยกชัดเจนเลย ระดับต้นระดับกลางระดับสูงท่านจะเจอเพื่อนๆก่อน คนที่จะสอบใน ระดับสูงท่านก็จะไปเจอเพื่อนๆที่จะสอบในระดับสูงด้วยกัน ท่านก็จะมีเพื่อนที่จะสอบในตำแหน่งเดียวกันระดับเดียวกัน หลังจากที่ท่าน สอบได้ดูระดับของผู้ผ่านการสรรหาแล้วเนี่ยท่านยังสามารถใช้ช่องทางนี้นะครับในการ สื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่อว่า ใครคนที่จะคือมันมันเป็นมันเป็นการการแลกเปลี่ยนกัน ภายในอีกรอบหนึ่งนะครับก็ก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับท่านที่ประสบความสำเร็จในการสอบกับที่เรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนแล้วขอบคุณท่านที่รีวิวกลับเข้ามานะครับท่านที่ในรอบล่าสุดเนี่ยมี หลายท่านครับที่ประสบความสำเร็จในการสอบ ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังในระดับกลางนะก็รีวิวกลับมาให้นะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จ ในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนเพื่อเป็นอิสระของผู้เรียนท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกคนทุกแห่งบนโลกใบนี้ไลฟ์สดดูสดได้แล้วก็ดูย้อนหลังได้นะครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ